กดให้แต่เจ้าของ
มาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยว
ยื้อไก่มาดูยื้อไก่มาจากไม้ดู
สวัสดีค่ะ ยายเหียกดให้แต่กล้องเจ้าของแหมบ่กดให้น้อง กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
มันไก่บ่แซ่บสิเสียใจอยู่
ตูดไก่ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บคือกัน
ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์ อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ
ชนบทอาหารแซ่บ
จังได๋ก๋วยเตี๋ยวก่อน
ล้างไก่ก่อนกินก๋วยเตี๋ยว อืม
มากินก๋วยเตี๋ยวกับน้องอ้อย มาเที่ยวกับน้องอ้อย น้องอ้อยเพิ่นชวนเพิ่นเลี้ยงพร้อม
อืมย่างก๋วยเตี๋ยวบ่แซ่บบ่แซ่บ
ป้าเพ็ญพร้อม ป้าเพ็ญช้อนกลางบ่ป้าพรช้อนสอง
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เอากินนำกันจ้ากินนำกันผู้ล่ะเพิ่นเพิ่นห้าวทวนทวนอยู่เราเป็นคนกินจั่งซี้เองป้าเหยือ
กินน้องเกลือจะดัง
เอาอวยมาหาข่อยเด้อบัดนี้อวยมาหายายแซมบัดนี้ มากินนำกัน เพิ่นใส่บักไส้เพิ่นหลายหลาย
อืมไก่แซ่บเลยนะฟัน
เออไก่แซ่บอีหลีล่ะ
ดากไก่ดากไก่หัวเปลือกแซ่บๆ
ไก่ก็แซ่บ
รสชาติไก่แซ่บเด้
อืม
ข้อยชิมแล้วแต่ว่าข้อยสิกินไหมข้อยกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ
อืม
อื้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นปรุงง่ายง่ายพี่น้อง แซ่บ
กูมักเลือดน้ำเลือด
ป๊าด
หนูเอากระดาษแม่มั้ง
เพิ่นอยู่ซะมาเฮ็ดแดงแท้เดี๋ยวเนี้ย แดงใจวายอยู่วะนี่แม่
แซ่บ
น้องอ้อยมึงใส่หอมบ่นั่นน่ะ
บ่ใส่ จังหวัดบ่กินหอม
แซ่บบ่ป้าเตี้ยพุ่นน่ะผู้เพิ่นแซ่บไก่เพิ่นบ่กินฮอดก๋วยเตี๋ยว
โอ้ขอยทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
มาเต็มทีมเลยเพิ่นน่ะเหลือแต่ยายละตีบ่มีผู้อยู่กับอีแม่ตูน
ข้าวเหนียวไก่ย่างแซ่บหลาย
เอาหูบเอาหูบเอาป้าเอา หูบเอาอวยมากินกันบาดนี่ อื้อหือ อื้อหือกินคำน้อยเฮ็ดหยังคนบ่อยากนำคำน้อยอะ
อันละบ่แม่บ่เอา
กินได้
มันหลายแม่มักเรียบ
เฮามากินอยู่ไสเนี่ยหือ
ชนบท
ติ ก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาชนบทแซ่บแซ่บพี่น้องมากินนำกัน
นะ
มากินนำกันจ้า
คุณหลานรุ่น
มากินนำกันจ้า
ค่ะ
ไปเลยน้องก่อน เราคือกินเร็วที่อันมาพร้อมกันก็ได้ อื้อหือข่อยยังย่างติ่มถ้วยยงปะยือหมดเลย
หิวข้าวกันหลายค่ะ กินบ่ปากบ่เว้าเลย
จ้ะ
ไก่มันเปื่อยดีดีแม่ ขิงก็มีติฮะ
อืม
ขิง